สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี มาพบพ้อกันตอนเที่ยงพี่น้องกำลังสิไปจอบเบิ่งสิ้นแห้งสิ้นแห้งตัวตากไว้มื้อวานนี่เฮาตากแม่นมื้อวานนี่แดดมันบ่แห้งปานใดแล้วเอาเข้ามาเมี้ยน แล้วมื้อเช้านี่เราเอาตอกเอาไปตากใหม่ตอนนี้ข่อยสิพาซุมเจ้าไปเบิ่งว่า เป็นจังไดมันแห้งหรือบ่แห้งมื้อนี้มันแดดแห้งมื้อนี้แดดแห้งก็สิแห้งอยู่ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง แดดดีเนาะ แดดเปรี้ยงปร้างเลย แดดอีหลีอีหลอ
บ้านมีแต่ขายอย่างเดียว แต่เอาเงิน
ผ่านสามสี่หมู่บ้าน วังตากสิ้นหลอดข่อย ผ่านไปแล้วสองสามหมู่บ้านยังบ่ฮอดเทื่อ ฮอดแล้วพี่น้องบ้านนี้ฮอด <laughs> นี่เลยขอยตากแม่นอยู่นี่ โอ้แห้งแล้วได้นี่ข่อยสิมาพลิกก่อน อือขากล้องข่อยก็บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ข่อยสิไปพลิกแนวใดล่ะบัดนี้ แห้งแล้วเด้อแห้งแล้วเด้อมื้อนี้แห้งเด้อเปลี่ยนเบื้องก่อนเออเปลี่ยนเบื้องก่อน โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิมัดเบื้องนี้ก่อน พี่น้องข่อยสิมาปีนสินแห้งเด้อ ปีนเบื้องแค่บ่ปีนแล้วมันสิแห้งแต่ด้านเดียวค่ะก็ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วได้นี่ ปีนให้มันสมาดอีกอีกชั่วโมงหนึงก็สิมาเอาเมียนแล้วนี่บ่ซั่นแห้งหลายมันสิบ่แซ่บมันสิเป็นชิ้นแห้ง มันสิบ่เป็นชิ้นแดดเดียวแล้วนี่ ซ้ำนี้ได้แล้วนี่ซ้ำนี้ ปีนก่อน ปีนก่อนปีนก่อน ตากอีกสองชั่วโมงเลยจังเอาเขาเมียน สองโลพี่น้องสองโลก็สิได้ประมาณนี้ละ อืม ยังบ่ทันซีมได้นี่ว่าสิแซ่บข้อยเฮ็ดกินสุดก่อนนะว่าไอ้ตกแซ่บอีหลีหรอเจ้าของกินยังติดใจนับภาษาอีหยังคนอื่น อ้ายพลิกแล้วแล้วแล้ว แดดแดดแดดพร้อมแดดกระแดดนี่ ให้เบิ่งเห็นอยู่บ่ล่ะแดดแท้ๆ โอ้ย ฮีดสิบก่อนฮีดสิบก่อนมันฮีดบ่ได้ ฮีดสิบแล้วพี่น้อง ข่อยเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากงานนี่มาเป็นงานนี่แดดมันส่องตลอด ตลอดมือเลยเปลี่ยนนะ นี่ ค่ำๆก็สิเอาเมียนแหล้วบ่ฮอดค่ำซ้ำพี่น้องอันนี้ก็แหกเลย ยังแต่ซุ่มซุ่มซุ่มหน่อยหนึ่งซื่อๆ ป้าป้าเมื่อบัดนี้แดดแห้ง มื้อแลงอยากสิมาเก็บ เอาคือเจ็บหูวะ เอาไปปิ้งซีมันก่อนซะเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาไปปิ้งซีมันก่อน อืม โอ้ยแกะยากเด้ เบิ่งสิเอาไปปิ้งซีมันก่อนเด้อ สิเอาโตมีเอ็น เอ็นมีน้ำมันติดจังแซ่บพี่น้อง อ่ะกำหนึ่งพอ อะไรเรื่อง นี่กำหนึ่งสิเอาไปลองปิ้งบ้างพี่น้อง มึงแน่ผู้งอย <laughs> ขึ้นสองขันบ่ได้มาตากสิแห้งอันนี้กะ งอยนะ เตียง ผ่านสามหมู่บ้าน ไปย่างกลับกัน เอาสิแห้งเมื่อจี อาสิเห็นเมื่อปิ้ง ไปไป
ถ่ายอีกแล้ว
ยับยับอย่าด้านทาง ไปไปปิ้งกันเลย มาเด้อมาเด้อพยาน้ำข่อยกำลังปิ้งพี่น้อง
ใช่ป่ะ
ได้ไรซุป
ฮะ
ใช่ป่ะ
โอเคเป็นอะไรอย่างจาง
โอ้ยสูงแต่แท้เนาะอันนี้ก็บ่ทันใจดิบ่ได้ใจข่อยก็อ่านทันใจบ่บัดนี้ กินไว้อยู่แบบนี้ เดี๋ยวสิหาแนวคีบบ่พี่น้อง
เนี่ยคือบอกไปหนึ่งพัน สองพันเก้าร้อยคนไฟแดงอยู่ไทยอะพันบาทนะ
ชิ้นแดดเดียวพี่น้องบ่ว่าสิลองซิม
นี่พี่บ้า
อันนี้ บอกแดงบ่เจอโลดเศร้า
ให้บอกบอกตรงๆนะบ่ต้องบอกอ้อมนะข่อยเอาบ่เป็น เก้าแปด
เศร้า
เก้าบ้านนี่ก็ไม่ออกล่าง เออ คนล่าง เก้าแปดแม่แหละคนล่าง เออ เอา เจ้าที่สี่นี่
ข่อยซื้อน่ะเก้าแปดหกสองไหนเก้าแปดหกสองศูนย์แปดไหน มันออกเก้าแปดห้าสองศูนย์แปดคิดเบิ้งแหละ มันได้ไปติดตามหาอีก เราเรื่องหวยมาแหละ <laughs> ศูนย์พี่น้อง <laughs> เราเรื่องเลข เลขลาวออกแต่เลขเก่า หางเอาโบเป็นเอง อุ้ยกำลังสิสุกแล้วพี่น้องอืม เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนี่ กำลังสิสุกกำลังสิสุก เบิ่งแต่รูปจูบบ่หอมก็บ่จักพี่น้อง เบิ่งนี่เป็นตาแซ่บบัดไปกินบ่แซ่บก็บ่จักถ้าเบิ่งนำกันเด้อว่ามื้อนี้ฝีมือสิแซ่บคือเก่าบ่ ข้อยเอามาซีมเบิ่งได้นี่ข้อยเอามาจี้ซีมเบิ่งส่ำนี้มันพอดีแล้วแห้งกว่านี้มันเป็นชิ้นแห้งมันบ่แม่นชิ้นแดดเดียว ข้อยเลือกเอาตัวมีน้ำมัน น้ำมันเยิ้มๆแซ่บๆข้อยเลือกเอาตอนมีน้ำมันมาปิ้งพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อมันสิแซ่บคือคำเว้าบ่แล้วไปไปกินกันเลย อันนี้แจ่วกระปู อันนี้แจ่วกระปูแม่นย่าแล้วแจ่วกระปู มามากินกันเลย สบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี มามากินข้าว อันนี้แจ่วกระปูพี่น้อง ย่าเขาแจ่วโอ้เสียมค่ะ
ไปแล้ว มันเส้นละห้าล้านเหรอวะ มันบ่เป็นเส้นเหี่ยวมันเป็นเส้น
อืมชิมก่อนเด้อ
ไม่ซื้อขายขาย
อืมอ่ะ
เส้นเส้นได้อยู่
อืม
ได้อยู่ ได้
อืม
ได้เนี่ย เอาจะต้องส่ง
อืม
คือบีบแค่เลย โอ้ไม่ได้เบิร์เลยเนี่ย โอ้ข่อยบ่ให้ข่อยเอาส่วนลดก่อนเหลือแต่สามล้านสองแสน อ้าว รุดรุดเนาะ ลงมาราคาราคาเต็มราคาเดียว ราคาเต็ม
แซ่บหลายพี่น้องอู้แซ่บฝีมือบ่ตก
ก็ได้ยังมาขอ
เดี๋ยวกระปู เดี๋ยวกระปูแดง
แดง
อืมเนี่ยเค็ม
ถามชื่อไว้ก่อนสิมาส่ง
อืมแซ่บหลาย
โอ้ยไปส่ง แล้วมันเสียไหนบ่แล้ว ไปสุดท้าย ไม่ใช่ละหา
แซ่บ จะชิมเลยแม่นี่ค่ะ
แปดล้าน นี่มีคนสิบเอ็ดล้านปลาย สองล้านปลาย สองล้านปลาย มันก็เหลืออยู่ประมาณเก้าล้าน
อ่าฮะ
สองล้าน เหลืออยู่แปดล้านเขาลงมาเด้ สองล้านเลยสองล้านหกแสนเอากันแปดล้านปลายถือเลยเด้บ้านนี่ก็ล้านหนึ่งเด้ อันนี้กูว่ากูสี่เลยเด้หาสิบกับสามล้านสองบ้านนี่ล้านหนึ่งมันเหลือแปดล้านปลาย
อืมแบบนี้แซ่บ ติดมันแบบนี้แซ่บ สิ้นหลอด
นี่เด้หาสิบ
สิ้นแดดเดียว
สามล้านสองแล้วก็ล้านหนึ่งบ้านเหลือแปดล้านปลาย
อืม
ส่งแล้วนะ
อ่ะอ่ะ
บอกว่าแหละเส้นเดียวมาสองเส้นเดียวมาสอง แจ้งภาพไปเทียงมันตึ้ง มีตำรวจว่า เขาไม่เขาไม่เขาละ สอง เมียแปดพันจะยาวเลย แปดพันบาทเลยนะ นี่อะไร เงินล้าน นี่เงินล้าน บ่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  บ่ เอ้าบ่ได้พี่
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บ ฝากติดตาม ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อลุงป้าอาผู้ใดที่เข้ามาติดตามก็ขอให้โชคขอให้เฮงขอบใจหลายๆเด้อที่กดไลค์ให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง